สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ไม่แท้ที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็นี่จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ มีทั้งหมด สี่ ID LINE ค่ะ ถ้าใครสนใจสอบถามสั่งซื้อนะคะ ทักได้เลยมีทั้งหมด สี่ ไลน์นะคะ แล้วก็ดูรูปสินค้าเข้าไปได้ใน ไอ จี นะคะ ตอนนี้นะคะก็รับ True Wallet ด้วยนะคะ แล้วก็รับโอนนะคะ มี สอง ช่องทางค่ะ คือโอนกับ True Wallet นะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกระเป๋าผ้ากันก่อนนะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบกระเป๋าหูรูดแบบผ้านะคะ อันนี้จะเป็นไซส์เล็กนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะ มีหลายลายนะคะ กูเดทามะค่ะ อันนี้เป็นลายเอเลี่ยนนะคะ ลายหมีพูนะคะ แล้วก็เป็นลายสปอนบ๊อบอันนี้น่ารักมากนะคะ ลายโปเกมอนค่ะ ลายคิตตี้นะคะ สีแดงเลย แล้วก็แมวจี้ค่ะ สติทนะคะ อันนี้เป็นมิกกี้เมาส์นะ สีน้ำตาลลีลาคุมะนะคะ แล้วก็คิตตี้สีชมพูค่ะ คิตตี้อีกแบบนะคะ คุมะมงนะคะ แล้วก็เป็นมิกกี้เมาส์อีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นลายเป็ดแบบไซส์เล็กนะคะ เอามาหลายใบเลย อันนั้นไม่แน่ใจนะคะลายอะไร แล้วก็เป็นลายมินเนี่ยนนะคะ ก็อันนี้น่ารักมากเลยนะคะ เป็นกระเป๋าหูรูดแบบผ้าไซส์เล็กนะคะ ราคาใบละหกสิบบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นแบบกระเป๋าหูรูดแบบผ้าไซส์ใหญ่นะคะ ก็อันนี้ใส่ได้เยอะมากนะคะ ใหญ่มากเลย อันนี้เป็นลาย My Melody นะคะ น่ารักมากนะ แล้วก็เป็นแบบลาย My Little นะคะ ลายเป็ดนะ ลายสปอนบ๊อบนะคะ ลายแมวจี้ อันนั้นเป็นลาย My Melody นะคะ อีกแบบมินเนี่ยนก็มีค่ะ อันนั้นเป็นลายกระรอกนะคะ แล้วก็เป็นลายนี้นะคะ มีเยอะแยะหลายแบบเลยมูมินนะคะ ใครสนใจก็ทักมาดูรูปได้ในไลน์ก่อนนะคะ กูเดทามะนะคะ มูมิน แล้วก็โปเกมอนนะคะ ก็อันนี้กระเป๋าหูรูดแบบผ้าไซส์ใหญ่นะคะ ราคาใบละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ใส่ได้เยอะมากนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกระเป๋าดินสอแบบสองซิปนะคะ ก็จะใส่ได้สองทางแบบนี้นะคะ มีอยู่สองซิปนะ มีหลายลายค่ะ ก็อันนี้ให้ดูลายได้ไม่ครบนะคะ มีหมีพูโดเรมอนนะคะ มินเนี่ยน โปเกมอนประมาณนี้ค่ะ แมวจี้ แล้วก็ลายเป็ดก็มีนะคะ ก็อันนี้ราคาใบละหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ แบบสองซิป แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกสองซิปเหมือนกันนะคะ มาโพนี่คุมะมงมิกกี้เมาส์นะคะลีลาคุมะ ก็แบบกระเป๋าดินสอแบบสองซิปนะคะ ราคาใบละหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ แล้วก็เป็นกระเป๋าดินสอแบบซิปใหญ่นะคะ แบบนี้มีลายโดเรมอนนะคะ ลายหมีพูแล้วก็เป็นลายลีลาคุมะนะคะ แบบซิปใหญ่มีแค่สามใบนะคะ ซิปใหญ่นี่จะใส่ได้เยอะกว่านะคะ ก็แบบซิปใหญ่ราคาใบละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นสกุชชี่นะคะ เริ่มที่ราคาพวกมินินะคะ ราคาชิ้นละสิบแปดบาทนะคะ ก็ เริ่มที่อย่างแรกเลยนะคะ มินิแพนด้าบันนะคะ สิบแปดบาทนะคะ มีหลายสีนะ นิ่ม slow ค่ะ แล้วก็เป็นปลาทายากินะคะ ปลาทายากิ slow มากเลยนะคะ นี่นะ มีหลายสีเหมือนกันนะคะ เอามาเยอะมาก มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ อันนี้แนะนำเลยนะ สิบแปดบาทเท่านั้นนะคะ ก็นิ่ม slow นะคะ ปลาทายากิค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ เป็น มิกกี้เมาส์นะคะ slow นะคะ เหลือไม่กี่ชิ้นแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นซาลาเปาจิ๋วนะคะ ก็นี้ชิ้นเล็กนะคะ นิ่ม slow นะ น่ารักมากนะคะ นิ่มมากซาลาเปานะคะ แล้วก็เป็น mini bun กูเดทามะแก้มแดงแบบนี้นะคะ slow มากเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็เป็นอันนี้มาใหม่ค่ะ เป็นตัวหมีนะคะ นี่นะคะน่ารักมากนะ ตัวประมาณนี้เลยนะคะ ชิ้นใหญ่อยู่นะคะ นิ่ม slow มากนะคะ ราคาชิ้นละสิบแปดบาทค่ะ ก็สิบแปดบาทต่อมานะคะ อย่างแรกนะเป็น ปังแผ่นเป็ดนะคะ อันนี้มาแล้วนะคะ มีหลายสีนะ นิ่ม slow นะคะ ชิ้นใหญ่นะ แล้วก็เป็นปังหน้าแมวนะคะ อันนี้นิ่มมากเลยนะคะ อันนี้บีบเบาๆนะคะ นิ่มมากเลย แล้วก็ slow ด้วยมีหลายสีนะคะ น่ารักมากนะ ปังหน้าแมว แล้วก็เป็น พวกแพนเค้กหน้าตลกนะคะ อันนี้ก็ slow เหมือนกันนะ มีหลายสีหลายหน้านะคะ ก็อันนี้จะเป็นราคาชิ้นละสิบแปดบาทนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะคะ ก็เริ่มที่อย่างแรกนะคะ เป็นซาลาเปาจุกเหลืองนะคะ ก็อันนี้มาแล้วนะคะ มันชิ้นใหญ่นะ ก็เกือบมีเดียมนะคะ แล้วก็นิ่ม slow มากนะคะ เหมือนซาลาเปาจริงมากเลยนะคะ แนะนำเลยนะคะ เป็นซาลาเปาจุกเหลืองค่ะ ราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะคะ ยี่สิบห้าบาทต่อมาค่ะ อย่างแรกนะ เป็นมาการองค่ะ ก็เป็นแบบไซส์เล็กนะคะ มาการองไซส์เล็กด้วยนะ นี่นะคะ นิ่ม slow มีหลายสีนะ เหมือนมาการองจริงมากนะคะ นี่นะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ ยี่สิบห้าบาทต่อมาจะเป็นไอติมโคนอ้วนนะคะ อันนี้มีหลายสีนะคะ น่ารักมากนะคะ นิ่ม slow มากเลยนะ ไอติมโคนอ้วนนะคะ แล้วก็เป็นแบบ ไอติมโคนสองชั้นนะคะ มีท็อปปิ้งโรยให้ด้านบนด้วยนะคะ นิ่ม slow ค่ะ ก็อันนี้นะคะ ราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทค่ะ ก็ต่อมานะคะ ยี่สิบห้าบาทอย่างแรกนะ เป็น yamroll คิตตี้นะคะ อันนี้มีหลายสีเลยนะคะ น่ารักมากนะ เป็นแบบคิตตี้อย่างนี้นะคะ นิ่มนะคะ slow นะ นี่นะคะ ด้านหลัง ก็อันนี้ราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ แนะนำ yamroll คิตตี้นะคะ แล้วก็เป็นนี่ค่ะ ไอติมโคนวิปครีมนะคะ ก็อันนี้มีหลายสีเลย นิ่ม slow มากนะคะ เป็นแบบไอติมโคนวิปครีมนะ ก็ราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทมีประมาณนี้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นราคาชิ้นละสี่สิบบาทนะคะ ก็เริ่มที่อย่างแรกนะคะ เป็นกูเดทามะนอร์มอนไข่นะคะ นี่นะ น่ารักมากนะคะ เป็นแบบกูเดทามะแบบนี้นะคะ นิ่ม slow มากเลยนะคะล็อตนี้นิ่มมากนะ แล้วก็ slow ด้วยค่ะ อันนี้ราคาชิ้นละสี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นพวก medium bun นะคะ มีหลายหน้าเลยเป็นแบบหน้าอีโมจินะคะ medium bun อีโมจินะ นี่นะคะ หน้าประมาณนี้เลย นิ่ม slow มากนะคะ เป็นไซส์ medium สี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ น่ารักมากนะ สี่สิบบาทนะคะ ตะกร้าแรก แล้วก็ สี่สิบบาทตะกร้าต่อมานะคะ อย่างแรกนะ เป็นปังเนยสดนะคะ อันนี้ก็นิ่ม slow มากนะคะ เหมือนเดิมเลยนะ สี่สิบบาท แล้วก็เป็นนี่ค่ะ ลูกพีชนะคะ เป็นแบบมินิพีชนะ ก็อันนี้มันก็ไม่เล็กมากนะคะ แต่ว่ามันมีไซส์ใหญ่ด้วยนะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลยนิ่ม slow นะคะ มินิพีชค่ะ ราคาชิ้นละสี่สิบนะคะ ต่อมานะคะ เป็นนี่ค่ะ หัวเห็ดค่ะ หน้าตาน่ารักมากนะคะ ไซส์ประมาณนี้เลยนะคะ นิ่ม slow นะคะ แล้วก็เป็นแบบปังแผ่นไซส์ medium มานี้มาแล้วนะคะ เป็นลายกุเดทามะนะคะ นิ่ม slow นะคะ อันนี้ชิ้นหนามากนะ ชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ มีหลายสีหลายหน้าเลยนะคะ ก็ปังแผ่นไซส์ medium นะคะ เป็นแบบหน้ากุเดทามะแบบนี้นะคะ สี่สิบบาทค่ะ แล้วก็เป็นแบบหน้าธรรมดาแบบนี้นะคะ สี่สิบบาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์ medium ค่ะ เป็นแบบไซส์ medium แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นหน้าบนแฮมเบอร์เกอร์นะคะ นิ่ม slow มากนะ แล้วก็เป็นนี่ค่ะ เป็ดนะคะ อันนี้น่ารักมากนะคะ เป็นเป็ดสกุชชี่นะ นิ่มมากค่ะ แล้วก็ slow ด้วยนะ เป็นแบบไซส์ medium ค่ะ ข้างหลังก็จะมันๆนะคะ slow นะ เป็นเป็ดค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็น ลูกท้อนะคะ มีสีเป็นแบบนี้เลยนะคะ นิ่ม slow มากนะคะ เนี่ยดีมากนะ นะคะ เป็นลูกท้อค่ะ แล้วก็นี่นะ ประมาณนี้นะคะ ชิ้นละสี่สิบบาทค่ะ แล้วก็สี่สิบบาทต่อมานะคะ เป็นนี่ค่ะซาลาเปากุเดทามะนะคะ ก็นี้ชิ้นใหญ่อยู่นะคะ อันนี้แนะนำเลยนะคะ slow มากนะ แล้วก็คุ้มมากด้วยนะคะ นี่ค่ะ slow มากเลยชิ้นละสี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ เป็นหน้ากุเดทามะแบบนี้นะ มีหลายชิ้นเลยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นขวดนมนะคะ ก็เป็นแบบไซส์เล็กประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลยก็เป็นพวกไซส์ medium นะคะ ขวดนมสี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ มีหลายสีเลยนะ ขวดนมจุกขาวไซส์เล็กนะคะ นิ่ม slow มากนะคะ ขวดนมสี่สิบบาทนะ มีหลายสีนะคะ อันนี้แนะนำเลยนะคะ เนื้อดีมากนะ แล้วก็ slow ด้วยนะคะ น่ารักมากนะ นี่ค่ะ แล้วก็ตะกร้าสุดท้ายนะคะของสี่สิบบาทอย่างแรกนะคะ เป็นกุเดทามะนมบนจานข้าวนะ นิ่ม slow นะคะ แล้วก็เป็นพวก medium bun นะคะ เป็น bun หน้าหมูแบบนี้นะคะ นิ่ม slow นะ แล้วก็เป็นแบบ bun bun นะคะ medium bun bun นิ่ม slow มากเหมือนกันค่ะ แล้วก็ มีเป็นแบบ bun หน้าต่างๆนะคะ พวก bun มีหลายหน้าเลยนะ อันนี้เป็นหน้าอูมามินะคะ ก็เป็นโดนัทราดซอสไซส์ medium ค่ะ อันนี้จะกลิ่นหอมนะคะ นิ่มๆ แล้วก็ slow นะ ก็เป็นนี่ค่ะ มาการองไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นแบบไซส์ใหญ่นะ นิ่ม slow นะ เหมือนมาการองจริงมากนะคะ น่ารักมากนะ slow ด้วยนะคะ ก็สี่สิบบาทนะคะ แล้วก็เป็น เฮดบันแพนด้ากับเฮดบันหน้าตลกนะคะ ก็อันนี้สองอันนี้เหมือนกันเลย แต่ว่าหน้ามันไม่เหมือนกันนะคะ ด้านหน้าจะนิ่มๆเหมือนกันนะคะ ก็ slow ด้วย แล้วก็ด้านหลังจะมันๆนะคะ อันนี้มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ราคาชิ้นละสี่สิบบาทเท่านั้นนะ ก็นี่นะคะ สี่สิบบาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นราคาชิ้นละหกสิบบาทนะคะ ก็อย่างแรกนะ เป็นพวกไส้ไหลก่อนนะคะ เป็นลีลาคุมะไส้ไหลนะคะ มีสีน้ำตาลด้วยนะ นี่นะคะ ชิ้นละหกสิบบาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็เป็นแบบ นี่นะคะ ไข่ฟูจิมาแล้วนะ นิ่ม slow มากนะคะ ล็อตนี้หกสิบเท่านั้นค่ะ slow แล้วก็เป็นหน้าอื่นก็มีนะคะ เป็นพวกหน้าตลกนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นหน้าฟูจินะคะ อันนี้จะเป็นหน้าตลกนะคะ นิ่ม slow ค่ะ หกสิบบาทค่ะ แล้วก็เป็นนี่นะคะ โมจิกุเดทามะยืดนะคะ ตัวนี้จะนิ่มๆแล้วก็ยืดได้นะคะ มีแพ็กเกจให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นข้าวเกรียบยืดนะคะ นิ่มๆเหมือนกันแล้วก็ยืดได้นะคะ มีอยู่สองสีนะ ก็อันนี้นะคะ ราคาชิ้นละหกสิบบาทเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็เริ่มที่อย่างแรกนะ เป็นโลจัมโบ้หน้าซานิโอนะคะ อันนี้มีหลายสีแล้วก็หลายหน้าเลยนะ ก็อันนี้นะคะ ราคาตะกร้านี้นะเก้าสิบบาทนะคะ นิ่ม slow นะคะ เป็นไซส์จัมโบ้ค่ะ แล้วก็มีหลายสีนะคะ อย่างต่อมาจะเป็นเต่าจัมโบ้นะคะ slow มากนะ แล้วก็เป็น นี่ค่ะแพนเค้กคาราเมลนะคะ ก็อันนี้จะนิ่มๆนะคะ ราคาชิ้นละเก้าสิบบาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นพวกปังปอน แล้วก็จัมโบ้บันนะคะ ก็เริ่มที่อย่างแรกนะ เป็นจัมโบ้บันนะคะ เป็นหน้าโปเกมอนนะคะ ก็พวกจัมโบ้บันนิ่ม slow มากนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหน้าซินนามอนนะคะ slow มากนะ แต่อันนี้ติดถุงนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นแบบหน้าปอมปอมปูลินแบบนี้นะคะ นิ่ม slow นะ หน้าอีโมจินะคะ มีหลายหน้าอีโมจินี่มาใหม่เลยนะคะ นิ่ม slow เหมือนกัน แล้วก็เป็นหน้าตลกนะคะ ก็อันนี้เก้าสิบบาทนะคะ แล้วก็เป็นพวกปังปอนนะคะ หน้าตลกนะ slow มากเลยนะคะนี่ มีหลายสีหลายหน้านะคะ ก็อันนี้ราคาชิ้นละเก้าสิบบาทค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะเก้าสิบบาทเป็นพวกของยืดนะคะ อันนี้จะเป็นผักกาดยืดนะคะ นิ่มๆแล้วก็ยืดได้นะ แล้วก็เป็นแบบ เห็ดยืดนะคะ ยืดได้เหมือนกันนะเก้าสิบบาท แล้วก็อันนี้จะเป็นกูเดทามะกินไข่นะคะ ก็จะมีตัวกูเดทามะไว้ดูดๆแล้วก็น้ำยานะคะ วิธีเล่นก็เอาตัวกูเดทามะไปดูดน้ำยานะคะ อันนี้น่าเล่นมากนะคะ ราคากล่องละเก้าสิบนะคะ เซตละนะ ต่อมานะคะจะเป็นราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็เป็นจัมโบ้ปังปอนนะคะ เป็นหน้าซานิโอนะ มีหลายหน้านะคะ ก็นี้นิ่ม slow มากนะคะ แนะนำเลยเหลืออยู่นิดเดียวแล้วนะ ไม่กี่ชิ้นนะคะ มีหลายหน้านะ นี่นะคะ หนามากชิ้นใหญ่มากค่ะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ นี่มันน่าเด็กตะกร้าต่อมานะคะ อันนี้จะคาคาราคากันนะคะ เริ่มที่อย่างแรกนะคะ เป็นนี่ค่ะพุดดิ้งกูเดทามะนะคะ ก็มีเป็นแบบ เข้มกับแบบอ่อนนะคะ เวลาบีบออกมาแล้วจะมีตัวกูเดกูเดทามะอยู่ข้างในนะคะ อันนี้นิ่มๆนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ แล้วก็เป็น กล้วยลูกนะคะ แบบนี้นะ มี tag มี ball chain นะคะ นิ่มมากนะคะ slow ด้วยนะ ชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ แล้วก็เป็นข้าวโพดนะคะ อันนี้ไซส์เท่าของแท้เลยเหมือนของแท้มากนะคะ นิ่ม slow นะ แนะนำนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ นี่นะคะ แล้วก็เป็นแบบ ไส้กรอกนะ อันนี้แนะนำเหมือนกันเลยนะคะ นิ่ม slow เหมือนของแท้ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมานะคะเป็นกล้วยยืดนะคะ ก็อันนี้ชิ้นละหนึ่งร้อยสามสิบนะคะ ยืดได้แล้วก็เป็น ถังนมนะคะ อันนี้มีสองสีนะคะ มี tag แล้วก็มี ball chain ด้วยนะคะ เป็นแบบชิ้นใหญ่อยู่นะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะคะ แนะนำเลยนะ แล้วก็เป็นกล้วยหวีนะคะ หวีหนึ่งมีสามลูกค่ะ มี tag มี ball chain นะคะ อันนี้ราคา สองร้อยแปดสิบบาทนะคะ นิ่ม slow นะทุกส่วนนะคะ สองร้อยแปดสิบ แล้วก็เป็นปังยักษ์นะคะ อันนี้ชิ้นใหญ่มากนะคะ slow มากด้วยนะคะ ราคาชิ้นละสามร้อยบาทค่ะ
ก็นี่นะคะจะเป็นสกุชชี่ไม่แท้ที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ มีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปนะคะ มีทั้งหมด สี่ ID LINE นะคะ ก็คลิกดูได้ที่ใต้คลิปนะคะ ก็นี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ